ประวัติอ้อยอันนี้ปื้อพังเนอระนา
ผมอยากเห็นภาพของ ความสุข ตามนโยบายของรัฐบาล ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านดร.เฉลิมชัยศรีอ่อน ท่านก็ได้กรุณาสนับสนุนโครงการมาหลายโครงการมาก โดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสาน โครงการที่โดดเด่นเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ย เรามีโครงการปล่อยกุ้งก้ามกราม แหล่งน้ำละ 200,000 ตัว ขนาดไซส์ประมาณ 5-7 เซน 1,946 แห่ง ทั่วภาคอีสาน เรามีการสนับสนุนเลี้ยงปลานิลแปลงเพศ 40,000 ราย ทั่วพื้นที่อีสาน แล้วตอนนี้มีการติดตามผลการดำเนินงานถึงผลสำเร็จของโครงการนั้น จากตัวเลขสัตว์น้ำที่ทางประธานท่านนำเรียนพร้อมกับทางท่าน นายอำเภอ เห็นได้ชัดนะครับว่าแหล่งน้ำที่เนี่ย เราปล่อยไปแล้วประมาณ 300,000 ตัว พื้นที่ประมาณ 30 ไร่ มีพืช ที่เป็นอาหารให้กับสัตว์น้ำ มีสัตว์น้ำที่ปล่อยทั้งปลาและกุ้ง ผมขอบคุณพี่น้องทาง ที่นี่นะครับที่เห็นการจัดการในเชิงระบบ ก็ขอบคุณและก็หวังว่าที่นี่ จะเป็นแหล่งที่เป็น หัวใจของชุมชนอย่างยั่งยืนต่อไปนะครับ ขอบคุณเจริญเจริญ
ประทับใจจริงๆครับท่านอธิบดีกรมประมงครับ
ตากแดดเหรอตากแดดเหรอ
จืดนางรอง ได้มาร่วมด้วยช่วยกันเช่นกันครับที่จะอำนวยความสะดวก